สวัสดีครับ สวัสดีชาวบอลทูเดย์ทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงชี้เป้านะครับอะไรครับแต่ก่อนที่จะพูดคุยกันนะครับก็ฝากไว้เหมือนเดิมสำหรับทางพักยก เจ็ดสิบเจ็ด นะครับหากใครสนใจก็กดเข้าไปลุยกันได้เลยนะครับเอาละครับสามทีมที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้จะมีเกมไหนกันบ้างไปดูเลยครับคู่แรกครับเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดสนามในค่ำคืนวันนี้ครับตีสองตรงให้เลือกเชียร์ทีมแชมป์เก่าอย่างเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ไปได้เลยครับวันนี้จะยกพลนะครับบุกไปเยือนทีมแชมป์ของแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลก่อนนะครับอย่างเบอร์ลี่ทีมของแวงซองกอมปานีนะครับวันนี้สิทธิ์เจอครูนะครับกอมปานีเจอกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาสำหรับความน่าสนใจในเกมคู่นี้นะครับทีมอย่างแมนซิตี้วันนี้ผู้เล่นตัวหลักสามารถลงเล่นกันได้ครบครับไล่มานะครับอย่างเอเดสันนะครับเกมรับรูเบนดีอาร์สครับจอห์นสโตนคลายวอลเกอร์ครับมาเนลอาคานยี่ดันกลางครับโรดรีจับคู่กับโควาซิชแผงเกมรุกครับแจ็คกีลิชแบร์นาโดซินวาเควินเดบรอยหน้าเป้าเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ครับชุดนี้ยังไร้เทียมทานเหมือนเดิมครับวันนี้ยกพลนะครับบุกไปเยือนทีมอย่างเบอร์ลี่ครับก็ถือว่าผลงานทำได้ดีครับเมื่อฤดูกาลก่อนแต่ปีนี้เจอกับของจริงนะครับมาเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกครับก็ถือว่ายังห่างชั้นกับแมนซิตี้พอสมควรนะครับคู่นี้นะครับย้อนกลับไปดูสถิติ Head to Head ย้อนหลังที่เจอกัน สิบเอ็ด เกมหลังสุดทุกรายการปรากฏว่าแมนซิตี้ชนะเบอร์ลี่ได้ทั้ง สิบเอ็ด เกมรวดเลยครับถือเป็นบอลแพ้ทางกันแล้วก็เจ็ดนัดหลังสุดที่เจอกันครับซิตี้ไม่เสียประตูให้กับเบอร์ลี่เลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับดังนั้นเกมนี้ครับทุกสิ่งทุกอย่างแมนซิตี้เหนือกว่าเยอะครับก็เชื่อว่าเกมนี้แมนซิตี้จะประเดิมด้วยการคว้าสามแต้มและจะเป็นการชนะมากกว่าหนึ่งประตูขึ้นไปครับคู่นี้เชียร์แมนซิตี้ไปได้เลยนะครับ คู่ที่สองในค่ำคืนวันนี้นะครับตีสองสิบห้านาทีนะครับบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกานะครับให้เชียร์ทีมอย่างบราก้าไปได้เลยครับวันนี้เปิดบ้านนะครับเจอทีมอย่างฟามาริเกานะครับสำหรับทีมอย่างบราก้านะครับผลงานโดยรวมช่วงหลังนี้ก็ถือฟอร์มค่อนข้างโอเคแล้วครับเจ็ดนัดหลังสุดในการลงเล่นชนะคู่แข่งนะครับไปหกเกมเสมอไปหนึ่งไม่แพ้เลยนะครับแล้วสถิติในการเล่นในบ้านในเกมลีกของตัวเองครับเก้านัดหลังสุดในบ้านถือผลงานโคตรสุดยอดครับทีมอย่างบราก้าไว้เนื้อเชื่อใจได้นะครับชนะคู่แข่งไปถึงแปดนัดด้วยกันครับฟอร์มการเล่นโดยรวมถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วเกมในบ้านเชื่อใจได้อยู่แล้วนะครับทีมอย่างบราก้าครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมนัดเปิดสนามด้วยนะครับของเกมฟุตบอลโปรตุเกสครับวันนี้เจอทีมอย่างฟามาริเกานะครับซึ่งผลงานโดยรวมช่วงหลังก็ถือว่ากลางๆนะครับห้านัดหลังสุดในการลงเล่นชนะไปสองเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับส่วนสถิติการออกไปเยือนครับหกเกมหลังสุดไม่ดีเลยครับชนะคู่แข่งเกมเดียวเท่านั้น ดังนั้นดูจากฟอร์มการเล่นโดยรวมแล้วนะครับวันนี้ถือว่าทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างบราก้าดูดีกว่าเยอะครับแล้วบราก้าได้เล่นในบ้านด้วยเชื่อว่าเกมนี้จะเช็คบิลสามแต้มได้และก็จะเป็นการชนะมากกว่าสองประตูขึ้นไปครับเชียร์บราก้าไปได้เลยครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลาตีหนึ่งตรงนะครับฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างแทรบซอนสปอร์ไปได้เลยครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางอันทายาสปอร์ครับสำหรับทีมอย่างแทรบซอนสปอร์ครับผลงานโดยรวมช่วงหลังค่อนข้างโอเคนะครับสี่นัดหลังสุดในการลงเล่นชนะคู่แข่งไปสามเสมอไปหนึ่งแล้วก็ไม่แพ้เลยนะครับและสถิติในการเล่นเกมลีกในบ้านตัวเองก็ถือว่ายอดเยี่ยมด้วยนะครับเพราะว่าผลงานชนะมาสามเกมติดต่อกันนะครับเล่นในบ้านค่อนข้างโอเคครับฟอร์มโดยรวมถือว่าใช้ได้วันนี้เจอทีมคู่แข่งนะครับอย่างอันทายาสปอร์ห้านัดหลังสุดในการลงเล่นไม่ชนะใครเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับเสมอไปสามและแพ้ไปถึงสองเกมด้วยกันนะครับ ส่วนสถิติในการออกไปเยือนครับหกนัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยครับผลงานโดยรวมไม่ดีครับดังนั้นเกมนี้ครับเลือกเชียร์ทีมเจ้าบ้านอย่างแทรบซอนสปอร์ไปได้เลยนะครับเอาละครับสามทีมที่อยากจะให้เชียร์ในค่ำคืนวันนี้นะครับไล่มาครับตีสองตรงเชียร์แมนซิตี้ตีสองสิบห้าเชียร์บราก้าและตีหนึ่งตรงเชียร์แทรบซอนสปอร์ไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของไซด์ก้อยไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ